มาเพียว เอาด่านด่านโหด่าน
แบบ ซ้ายซ้ายไหม
ซ้ายซ้ายไปซ้ายไปซ้ายโชว์ไป โชว์โหดไปด่านซ้าย เฮ้ย survive only ไม่เอา off มามาดิมาเพียว ให้มันมาดิวะอย่าให้พี่ได้เป็นฆาตกรอย่าให้พี่ได้เป็นฆาตกรบอกเลย
ตื่นเต้นว่ะ ตื่นเต้นว่ะ
อย่าให้พี่ได้เป็นฆาตกรเอ้ยกูเป็น survive ว่ะ
โอเค
โอเคนี่หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง
กูเหมือนกันเหมือนกัน
มามามา เฮ้ยด่านนี้ด่านนี้กูจุกไม่เป็นว่ะ ด่านนี้เราจุกไม่เป็นอะไร มันมันจุกด่านนี้ต้องจุกด่านนี้รู้สึกต้องจุกหน้าต่างนะ
โอเค
ด่านนี้ต้องจุกหน้าต่างว่ะ
เออใช่
อืมต้องหน้าต่างมันจะเยอะกว่า ต้องจุกหน้าต่างด่านนี้
หลบตู้ไหม <laughs> ไปหลบตู้
หลบตู้เหรอไอ้เหี้ยมึงมึงไม่เข็ดเหรอ ไม่เข็ดเหรอ
เออ
มาที่ทางด้านของรู้สึกจะเป็น Curse อ๋อสถานีของไฟฟ้าปะ Power Station หื
นี่อัดปะเนี่ย นี่อัดปะเนี่ย
ได้หมดอะครับ มาพร้อม เพียว
อยู่ไหน เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวปรับกราฟิกแป๊บนึงนะ
มึงใส่เสื้อสควิดเกมเหรอ
ใช่แล้วนี่เราเองโยโย
ไปเร็วไปเร็วไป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 
โย จุกหน้าต่างจุกหน้าต่างเดี๋ยวจุกหน้าต่างตามมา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 
อะไรวะกด spacebar โอเค
นี่ตรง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 นี้จุกได้ตรงนี้จำไว้ตรงนี้จุกได้จำต้องจำสถานที่ดีๆอ่ะตามมา
โอเคได้ได้
ตามมาตามมา เราซิกแซกตรงนี้ได้อยู่ เล่นกับเราบอกเลยว่า ตึงน้องชาย ถ้ายินเสียงหัวใจก็ตัวใครตัวมันตรงตรงนี้ตรงตรงนี้ก็จุกได้จำไว้จำไว้ตรงนี้จุกได้
เราต้องห้ามวิ่งไหม เออ
เป็นจุกเด็ก
ปั่นไหมปั่นไหม
ต้องปั่นต้องปั่นปั่นเลยปั่นคู่ปั่นคู่
กดอะไรกด E
กด E อย่ากด skill พยายามอย่ากด skill check พลาดนะ
เหี้ย
อ้าวบึ้มแล้วขอโทษเฮ้ยเชี่ยพี่เพียวมันมาอุ้ยเดี๋ยววิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนมันไล่ใครมันไล่กูกระโดดมา
เหี้ย ไล่กูมาไล่กู
กระโดดมา วิ่งไปวิ่งมาวิ่งมาตาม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 มา save energy save energy ก่อน
stamina หมด
save save energy กระโดดข้ามหน้าต่างกระโดดข้ามหน้าต่างกระโดดข้ามหน้าต่างไป
ไป
เดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง มันตามกูมันตามกูโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง เดี๋ยวเคเองเดี๋ยวเคเอง ปิดประตูดิฮะน้องชายให้มันมาหากูนี่ ปิดประตูดิครับน้องชายมาเดี๋ยวกูจุกเอง ให้มันมาดิวะ
กูวัยรุ่นหลบตู้กูอยู่ในตู้อ่ะ
อยู่ไหนจ๊ะ หลบตู้หลบตู้ไปเลยหลบตู้ไปเลยโอเคโอเคเสียงหัวใจเบาละ มันหากูไม่เจอเนี่ย หัวใจเต้นแรงนะครับท่านผู้ชม <laughs> อุ้ยเฮียมันมามันมา เชี่ยมันมากู โดนนี่ครับผม save energy ก่อน
กูจะไปช่วยมึง
ไม่ต้องไม่ต้องเอามึงปั่นมึงปั่นช่วยกู
เหี้ย เหี้ย
มึงโดนเหรออย่าโดนนะอย่าโดน
เออ กูจะตาย
ออกมาก่อนออกมาก่อนมึงโดนมึงมึงมึงโดนสองขีดแล้วออกมาออกมา อยู่ไหนอยู่ไหน
เชี่ยโอ้ไม่ได้
เดี๋ยวกูบล็อกให้ เดี๋ยวกูเชยกูบล็อกไม่ได้ โอ้ my god เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย เพื่อนปั่นปะเนี่ยเพื่อนไม่ปั่นเลยอะ เฮ้ย ตัวตัวฮะ เฉย มันดิ้นไม่ได้ด้วยเกมเนี้ยข้อเสียตรงนี้แหละ
ไม่ใช่ไอเดนไม่ใช่ไอเดนติตี้ใช่ไหม
เออมันไม่ใช่ไม่ใช่ identity เดี๋ยวกูรอหลบช่วยมึงดีกว่าวะ เดี๋ยวกูหลบตรงนี้นะกูรอหลบช่วยมึงดีกว่า เดี๋ยวกูหลบช่วยมึง มันเฝ้าปะ
ไปไหนไม่รู้แล้วอ่ะ
ดูด้วยดูด้วย แต่แต่เสียงหัวใจกูมันเต้นอะ
เชี่ยกูจะตายเมื่อไหร่วะ
ยัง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  กูมาช่วยเลยเพื่อน กูต้องช่วยมึงให้ได้
ไหน สวยเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูบล็อกให้เดี๋ยวกูบล็อกให้โอเคป่ะ
อ่อน
กูบล็อกแล้วมึงโดดข้ามหน้าต่างเลยนะโอเคป่ะเอามาเอามาวิ่งวิ่งฉีกซ้ายฉีกซ้ายไปเลยฉีกซ้ายไปฉีกซ้ายไปเลยมันมาทางขวาแน่ฉีกซ้ายไปฉีกซ้ายไป
โอเค เนี่ยนะ
เออซ้ายเลยเข้ามาต่างตรงนั้นแหละแล้วก็ลองหาเครื่องปั่นไฟดู กูซ้ำเครื่องเดิม
เอ้า
เฮ้ยอะไรวะอุ้ยมันตีกูเชี่ยละ ให้มันมาอีกวะ ฮะ ตัว ปิดประตู มันมากูนี่
มันเล่นไม่เป็นเลยนะเอาดิ
โอ้ให้มันมา ให้มันมาแล้วมันขึ้นข้างบนนั้นอะ เพียวอยู่ไหน เดี๋ยวขึ้นข้างบนนะมันมันอยู่ข้างบนนะ
ข้างล่าง
โอเคโอเคโอเค มันมีมันมี skill stalker เว้ยตัวเจสันอะ
อืม
ระวังระวังต้องดูต้องมันต้องกวาดสายตาดูดีๆอะแต่เพื่อนไม่ปั่นเลยว่ะพี่เอาหา
เชื่อกูอยู่อีกตึกนึงเหรอวะ
หาปั่นจักหาปั่นจากเครื่องนี้ ไม่มีเรายังไม่ได้ปั่นจากเครื่องเลยนะเว้ย
นี่ ปัญหาคือกูปั่นกูหาไม่เจอ
มันต้องหาดีๆอะ โอเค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 สวยมากสวยมากมีคนปั่นละ
เฮ้ย เดี๋ยวกูปั่นกับเพื่อนก่อนเดี๋ยวกูปั่นกับเพื่อนก่อน
โอเคโอเคโอเคกูปั่นเดียวอยู่
เยี่ยมมามา
วิ่งมาวิ่งมึงมึงมึงต้องวิ่งนะมึงต้องวิ่งนะ ไม่งั้นมึงตายนะเนี่ย
ไอ้เชี่ยเพื่อนมันพาผีมาหากูว่า
ไม่ไม่
คือพาหมา
มึงต้องมึงต้องวิ่ง
พ่อ
วิ่งฉีกวิ่งฉีกวิ่งฉีก วิ่งฉีกได้อยู่
โอเค
อยู่ไหนเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูบล็อกได้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ตึงว่าเกมนี้ตึงว่าฆาตกรเล่นเป็นอยู่นะเนี่ย แต่มันอาจจะมึนๆหน่อย
เออ
โอเค skill check ไม่พลาดครับผม แต่มันแต่เกมนี้ดีอย่างหนึ่งที่มันอะไรวะมันเครื่องมันปั่นเร็วดีเนาะเออกูชอบนะ มันทำให้เกมมันรู้เล่นง่ายขึ้นอะ ดูดิ จะเสร็จแล้วพี่เอาดื้อไว้อยู่ไหน โอเคเพื่อนโดนใช่ปะมึงไม่ได้โดนใช่ปะ
กูเจอเครื่องปั่นทอง
โอเคโอเคปั่นเลย เฮ้ยถ้ามึงถ้ามึงปั่นเครื่องนี้เสร็จน่าจะโอเคอยู่นะ
เชี่ยระเบิดเครื่องระเบิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่มันน่าจะไปซ้ำซ้ำคนเดิมแหละ อุ้ย skill check มันเร็วจังวะ
เออ เชี่ยมันรู้มันรู้ไอ้สัตว์มันรู้กูเห็นละ
เอาให้เสร็จเลยกูเสร็จ รู้รู้ก็วิ่งเลยไม่งั้นมึงอาจจะตายได้ โอเคโอเคตรงนู้นโอ้ยอยู่ไกลจากกูมาก
ไป
กูเสร็จแล้วนะพี่เอา
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
เซตหนึ่งเซตหนึ่ง
โอ้โหมันรู้ เฮียมันเอากูเข้าสังเวียนแล้วอ่ะ
วิ่งเลยวิ่งฉีกไปวิ่งฉีกวิ่งฉีกไปวิ่งฉีกไปวิ่งฉีกไป วิ่งกระโดดจูหน้าต่างอ่ะ
กูตาย ไม่กูวันนี้แล้ว
ใช่หรอ
เออ กูเข้ากรงแล้วเนี่ย
โอเคมีเพื่อนมาช่วยอยู่ มึงได้อยู่ได้อยู่ มึงไปช่วยเพื่อนดิเพื่อนไอ้เวน
เหี้ยแดง แดงแป๊ดเลยสัตว์
ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวกูช่วยเพื่อนคนนี้ก่อน โอเคกูไปช่วยมึงต่อ เพื่อนปั่นไฟนะเพื่อน อ๋อมันฮิวกันได้นี่ว่ะ เฮ้ยเข้าสามเลยเข้าสามเลยเข้าสามเลย
แค่มันมันเอากูลงเฮ้ยเดี๋ยว
โอเคเข้าสามเข้าสามเข้าสาม
จะตายกูจะตายกูจะตาย
กูไม่ยอมกูไปช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเออสวย
เร็วเร็วเร็ว
ช่วยยัง ช่วยยัง
สัตว์
ช่วยดิ
เร็ว
บล็อกให้เดี๋ยวกูบล็อกให้เดี๋ยวกูบล็อกให้
ไอเวน
กูช่วยมึงอยู่อย่าเพิ่งตายนะตายยังตายยังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอเค
ไปดิโอ้โหอะไรวะ
เดินมาเดินมาเดินมาฉีกมึงฉีกไปมึงฉีกไปมึงยังไม่ตาย ฉีกไปฉีกไปฉีกไป
กูแยกกูแยกกูแยกเพื่อนกูแยก
แยกเลยแยกเลยแยกเลยกูเคลียร์เอง โอเคไอ้สัตว์โอเคโอเคแปลว่าตกลงโอเคแปลว่าตกลง โอเค
โอเค โอเค
เพียวอยู่ไหนเพียวอยู่ไหนมาฮิวกันก่อนมาฮิวกันก่อน มาฮิวกันก่อนอยู่ไหนอยู่ไหน บอก position หน่อยดิ
กูอยู่ ไหนวะ
มาฮิวกันก่อนเดี๋ยวมาฮิวกันก่อน
ในตึกอ่ะ
อ่ามึงออกมาจากมึงออกมาจากตึกได้ปะ ตอนนี้ฆาตกรอยู่ในตึกอะ
กูอยู่กูอยู่กูอยู่พวกเขาอ่ะกูอยู่กับพวกเขาอ่ะ
พวกเขาก็เชี่ยชิบหายแล้วอุ้ยมันไล่กูเหรอเอ้าไอเวน
เอ้า
โอ้ยอะไรกูเหรอ เชี่ยแล้วไม่มีที่จุกอะ กูโดนรอบเดียวตาย อย่าพึ่ง เฮ้ย เฮ้ยมีประตูปะเนี่ย มีประตูให้จุกด้วยมึง ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วโอ้ยเชี่ยล้มเลยสัส แม่งเออไม่มีที่ให้จุกเลยอะ
อยู่ไหน
stamina หมดด้วย โอ้โหยากว่ะ เพื่อนฮิวกันเสร็จแล้วเนี่ย
แบบนี้มันเล่นยาก
เออเล่นยากกว่าเล่นยากกว่ามันจุกยากมากเลยอะ
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมันมีบอกไหมโอเคเจอละ
มีบอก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 ช่วยได้อยู่ช่วยได้อยู่
Everyone come with me
เดี๋ยวช่วยช่วยได้อยู่ แต่เสียงหัวใจกูเต้นถี่อย่าเพิ่งเข้านะอย่าเพิ่งเข้านะ
เดี๋ยวกูพีค
เสียงหัวใจเต้นถี่มากเลยอะ เฮ้ยเพียวเพียวต้องรีบมาแล้วว่ะเฮ้ยกูจะโดนบูชายันแล้วเฮ้ย ถ้าจะมานะถ้าหมายถึงถ้าจะมานะ
แต่ไม่น่าหมด
กูจะโดนบูชา กดอีกครั้งนะกดอีกครั้งกูได้ยินเสียงเท้าแล้ว โอเคโอเคมามาด่วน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  แล้วเดี๋ยวมึงไปฮิวกับกู
เอาสังเวียนไหม
ไปฮิวกับกู
ยิวกูหน่อย
โอเคโอเคตามมานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนตามมานี่ก่อนอยู่มานี่มาอยู่นี่อยู่ริมนี่ มานี่กูฮิวมึงก่อน อยู่เฉยอยู่เฉยเออฮิวให้กันได้นี่ว่ะ เอาให้เสร็จเลย
เออ
มา สวยงามสวยงามเกมนี้สวยงาม เยี่ยมมากทีมเวิร์กมาตามมาตามมา มีเครื่องปั่นอยู่
ปั่นต่อเลยปั่นต่อไม่รอแล้วนะ
ตรงนี้ ปั่นต่อปั่นต่อมีเพื่อนโดนเลยเพื่อนโดนละเพื่อนโดนละปั่นต่อได้ ปั่นต่อไม่รอแล้วนะครับ มีเครื่องหนึ่งตรงเนี้ยมันกูจะรู้สึก นี่เพียวตรงนี้ตามมา ด่วนได้ด่วนด่วนได้ด่วน
โอเค
ช่วยเพื่อนละ
นี่กูปั่นมาก่อนหน้านั้นละ
คนน่าจะซ้ำเครื่องอยู่ ปั่นสองดีกว่าหนึ่ง
เฮ้ย
ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนคู่ได้อยู่ทันอยู่ทันอยู่ คนนี้เพิ่งโดน
โอเค
ได้อยู่ได้อยู่ โอ้เกมนี้ตึงกว่าเพียวไอ้เหี้ยไม่เคยเล่นตึงขนาดนี้เลยเนี่ย
ว่า
ไม่เคยเล่นตึงขนาดนี้เนี่ย แต่คนนี้แม่งเล่นเป็นจริงว่ะ
อีกา
ไม่เป็นไรอีกาไม่เป็นไร เฮ้ยมีคนช่วยเพื่อนแล้วมีคนช่วยเพื่อนแล้วงั้นเดี๋ยวเราปั่นดีกว่าเฮ้ย
โอเคสวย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 
หรือว่ายังไม่มีวะ มีคนช่วยยังวะ
อะ ยังทำไมมันขึ้นม่วงวะ
เฮ้ยมีอะไรมีอะไรกูเห็นกูเห็นแล้วกูเห็นคุณผู้หญิงแล้วกูเห็นคุณผู้หญิงแล้วได้เห็นแล้วกูเห็นแล้ว
โอเค
คุณผู้หญิงวิ่งไปแล้วเดี๋ยวเรา ไม่แน่ใจว่าข้างหน้ามีเครื่องปั่นปะวะ เสร็จยัง
สามเครื่องแล้ว
เสร็จแล้วโอเคมา สวยงามพระรามแปดเพื่อนชา สวยงามพระรามแปดนะฮะ จังหวะนี้ นี่ตรงนี้จุกทีนี้ตรงนี้ก็จุกได้นะ
เออใช่
เดี๋ยวกูหาเครื่องก่อน ลองเข้าไปดูในบ้านดิ แยกได้ก็แยกเลยนะ
เราต้องหาเครื่องที่ใกล้ประตูที่สุดอะ
ไม่มีไม่มี ทางตันว่ะตรงนี้เปิดประตูไว้ก่อนไม่ต้องปิดนะ
หาเครื่อง โอเค
รู้สึกว่ากูเดินผ่านทางนี้ป่ะวะ รู้สึกมันจะเดินผ่านทางนี้แล้วกูเจอเครื่องอะ ไม่ใช่เหรอวะเอ้ยนี่พี่เจอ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 สวยสวย เฮ้ยมีคนมีคนปั่นเครื่องนี้ไว้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวออกประตูได้เลยเนี่ย โอ้เกมนี้ตึงกันแน่ทุกคนได้จุกหมดเลย
เดี๋ยวเพิ่งมา
ทุกคนไม่ได้จุก
เดี๋ยวเพิ่งมา ไอ้เหี้ยเครื่องเรียบร้อย
มันมัน ไม่เป็นไรมันปั่นต่อได้ปั่นต่อได้ปั่นต่อต่อได้ต่อ
มันรู้มันรู้แล้ว
ต่อต่อได้ต่อ มันไล่เพื่อนอยู่มันไล่เพื่อนอยู่ เดี๋ยวกูบล็อกให้ก็ได้
เรียบร้อย
เพื่อนโดนไม่เป็นไรเราปั่นให้เสร็จเลยทัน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 เพื่อนโดนเลย ปั่นให้เสร็จเลยฝืนฝืนต้องฝืนว่ะ มันไม่มันหาเครื่องไม่เจอแล้วเนี่ย ต้องฝืนให้เสร็จ
โอ้โหเกือบเอ้า
ไม่เป็นไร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 ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวเรากระโดดหน้าต่างเอา คงไม่เห็นเพื่อนตอนเนี้ยเพื่อนอยู่ไหนอะ โอ้ไกลอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ ไกลอยู่ไกลอยู่ได้อยู่น่าจะทัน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 
อยากเล่นไฟดี
ไปดีมสามมาซื้อมาดิ แต่แม่งแหลกมากเลยนุ้ย <laughs> โคตรแหลกอะ
ใน Roblox ใน Roblox มีไหม
ไม่แน่ใจว่ะ
โอ้โหเกือบเกือบ
เฮ้ย อีกระพองมา
อุ้ย
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยด่วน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  วิ่งแยกกับกูเลย
นี่ นี่ไง
สวยงาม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 มึงจุกไปเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูล่อไปปั่นต่อมึงล่อไปที่อื่น เดี๋ยวกูปั่นต่อ
แล้วอ่ะ
หลุดแล้วเหรอ เจอกูที่เดิมเจอที่เดิมเจอที่เดิม
กูอยากจะเอา เอ เค ไปยิงแม่งเลยสัตว์
ใจเย็น หัวใจเต้นแรง หน้าแดงทุกที
ปีนี้ใช้ stamina ด้วยเหรอวะ
ฮะใช่ใช้ stamina เยอะเหมือนกัน หนึ่งส่วนห้า จะเสร็จแล้วเพื่อเจอกันที่เดิมได้นะ
เดินที่เดิมเหรอ
เชี่ยหัวใจหัวใจกูเต้นแรงมากเลย
ไอ้เหี้ยมันจะเสร็จแล้วว่าเอาจริง
เสร็จแล้วจะเสร็จแล้วแปดสิบสี่แปดสิบหกแล้ว
ๆมันพังเครื่องเหรอ
ใช่มันมันถ้ามันฟันเรื่อยๆมันจะพังเครื่องได้เว้ยฟันเรื่อยๆเฮ้ยเพื่อนเสร็จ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 วิ่งออกประตูวิ่งออกประตูเดี๋ยวกูบล็อกให้อยู่ไหน
เฮ้ยมันไล่กู
มึงเห็นประตูปะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวกูบล็อกให้ อยู่ไหน
เหี้ยทางตัน ไม่
เชื่อมึงตายยังเนี่ย
กูตายแล้วมั้ง ล้มไปกี่รอบแล้วเนี่ยสามรอบ
ไม่เดี๋ยวดูก่อน ไม่แน่ใจว่ะ ถ้ากูช่วยมึงทันกูบล็อกมึงได้อยู่ กูเพิ่งเจ็บหนึ่งรอบเอง
มันใกล้ประตูมันใกล้ประตูนะ
ถ้ากูช่วยมึงกูมึงก็ออกได้ปะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ถ้ามึงตายอะยังไม่ตายหรอกมั้งไม่รู้อะ อยู่ไหนดีกว่ากูไม่รู้มึงอยู่ไหนตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยมัน ไอ้เหี้ยฆาตกรมันออกอ่ะ
กูไม่เห็นมึงอะ ตรงไหนวะ
เหี้ย แม่งแม่งเอาแม่ง
อ๋อเอามึงออกให้มึงออกเปล่า
ออกกูอย่างเดียวเลย
มันให้มึงออกเปล่า
ไม่เขาไม่ให้เอาออกเขาไม่ให้เราออก เอาปล่อย
เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูมาสองมากันสองคนมากันสองคนไปเลยไปเลยเดี๋ยวกูบล็อกให้
มันไว้ชีวิตกูมันไว้ชีวิตกู
อ๋อมันปล่อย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 ไปเลย ทียูโบรเรียบร้อยผมโอ้โห
เออ
ตบมือตบมือตบมือ โอ้เหนื่อยว่ะ
โอเคมันจะไว้ชีวิตกูอยู่
โอ้ย